สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลกับเรื่องราววิชาการ ที่เราจะมาย่อยให้สนุกและเข้าใจง่ายกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงการเดินทางอันน่าทึ่งของสิ่งประดิษฐ์ชิ้นหนึ่งค่ะ ที่เรียกว่าอยู่เบื้องหลังยุคดิจิทัลมานานมากกว่า 6 ทศวรรษเลย นั่นก็คือ Hard Disk หรือ HDD นั่นเอง จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยโอ้โห เรื่องราวมันน่าสนใจจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ เป็นเทคโนโลยีที่มีประวัติยาวนานมากนะครับ แล้วก็ถึงแม้ตอนนี้จะมีคู่แข่งอย่าง SSD เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย Hard Disk เองก็ยังคงมีบทบาทสำคัญมาก ๆ โดยเฉพาะในโลกที่แบบข้อมูลมันเติบโตมหาศาลเลย เราจะมาดูกันครับว่าจุดเริ่มต้นมันเป็นยังไง แล้วก็กำลังจะไปทางไหนต่อ
งั้นเราย้อนไปจุดกำเนิดกันเลยนะคะ ปี 1956 กับ IBM 305 RAMAC Hard Disk เชิงพาณิชย์เครื่องแรกของโลก ตอนนั้นนี่มันใหญ่ขนาดไหนล่ะคะ
ใหญ่มากครับ หนักเกิน 1 ตันเลยนะ ขนาดนี้พอๆกับตู้เย็นใหญ่ๆ 2 ตู้มาต่อกันเลยครับ แต่ว่าเก็บข้อมูลได้แค่ไม่ถึง 5 เมกะไบต์เองนะ ถ้าเทียบเป็นค่าเงินปัจจุบันค่าเช่ารายเดือนนี้ตกราวๆ 35,000 ดอลลาร์สหรัฐได้เลยครับ เปลี่ยนสำคัญเลยคือมันเป็นครั้งแรกครับที่คอมพิวเตอร์สามารถเข้าถึงข้อมูลแบบสุ่มหรือ random access ได้โดยตรง คือไม่ต้องมานั่งไล่อ่านตามลำดับเหมือนเทปแม่เหล็กสมัยก่อน ซึ่งอันนี้มันปฏิวัติการทำงานไปเลย โดยเฉพาะพวกงานบัญชีธุรกิจนี่เปลี่ยนไปเยอะมาก หลังจากนั้น IBM ก็ออกรุ่น 1311 มาในปี 1962 อันนี้มี Disk Packs หรือชุดจานแม่เหล็กที่ถอดเปลี่ยนได้ ความจุก็เพิ่มเป็น 2 MB ก็ยืดหยุ่นขึ้นมาหน่อย
อ๋อ แสดงว่าแนวคิดหลักๆ ของ RAMAC ตอนนั้นคือ จานหมุนกับหัวอ่านที่เคลื่อนที่ได้เนี่ย มันกลายเป็นเหมือนพิมพ์เขียวให้ฮาร์ดดิสก์รุ่นหลังๆ มาตลอดเลยล่ะคะ
ถูกต้องครับ อันนี้นักวิชาการเขาเรียกว่า path dependency หรือการพึ่งพาเส้นทางเดิม ก็คือเทคโนโลยีตั้งต้นนะครับ มันวางรากฐานไว้แข็งแรงมาก จนแบบมันยากที่จะเปลี่ยนไปใช้แนวทางอื่นไปเลย แม้จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นมา แนวทางการพัฒนาหลักๆ ก็เลยเป็นการปรับปรุงดีไซน์เดิมให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆ
แล้วการพัฒนานั้นมันก้าวกระโดดไปได้ยังไงบ้างคะ เห็นว่ามีเรื่องเทคโนโลยีหัวอ่านใหม่ๆ เกิดขึ้นเยอะมาก
ใช่ครับ หัวอ่านนี่สำคัญมากเลย จากยุคแรก ๆ ที่เป็นแบบเหนี่ยวนำธรรมดา inductive ก็พัฒนามาเป็น MR magnetoresistive ในปี 1990 แล้วจุดเปลี่ยนจริง ๆ ก็คือ GMR หรือ Giant Magnetoresistance ปี 1997 อันนี้ได้ Nobel Physics เลยนะครับ
โอ้ ได้โนเบลเลยเหรอคะ
ครับ เพราะว่ามันทำให้หัวอ่านเนี่ยไวขึ้นมาก สามารถตรวจจับบิตข้อมูลที่เล็กลงแล้วก็อัดแน่นขึ้นได้ ความจุฮาร์ดดิสก์เลยพุ่งพรวดเลยนำไปสู่ยุคแบบ iPod หรือแล็ปท็อปที่เก็บเพลงเก็บข้อมูลได้เยอะๆ ก่อนจะพัฒนาต่อมาเป็น GMR Tunneling Magnetoresistance ที่ใช้กันในปัจจุบันนี้แหละครับ
อืม แล้วนอกจากการอ่านแล้วการเขียนข้อมูลล่ะคะ มีอะไรใหม่ ๆ บ้างไหม
บางทีเราใช้ LMR Longitudinal Magnetic Recording ก็คือบันทึกบิตข้อมูลในแนวนอนไปตาม track พอเริ่มอัดแน่นจนมันถึงขีดจำกัดทางฟิสิกส์แล้วเนี่ย ก็เกิด PMR Perpendicular Magnetic Recording ขึ้นมา ประมาณปี 2005 คนคิดเป็นศาสตราจารย์ชาวญี่ปุ่นครับ ชื่อชุนิจิ อิวาซากิ แนวคิดก็คือเปลี่ยนมาบันทึกบิตข้อมูลในแนวตั้งฉากกับจานแทนทำให้ใช้พื้นที่ได้ดีขึ้น ความจุก็เพิ่มขึ้นมหาศาลเลย
อ๋อ แล้วก็มี SMR อีกใช่ไหมคะ ที่ได้ยินกันบ่อยๆ
ใช่ครับ SMR หรือ Shingle Magnetic Recording อันนี้มาประมาณปี 2013 เป็นเทคนิคที่เขียน track ข้อมูลให้มันซ้อนทับกันนิด ๆ เหมือนเรามุงหลังคาบ้านนะครับ มันช่วยเพิ่มความจุได้อีกราวๆ 25%เลยนะ แต่ก็มีข้อจำกัดนิดหน่อย คือ เวลาจะเขียนข้อมูลทับลงไปเนี่ยอาจจะต้องเขียนใหม่ทั้งโซนที่มันซ้อนกันอยู่ทำให้ประสิทธิภาพการเขียนแบบสุ่มมันลดลงไปบ้าง
เข้าใจแล้วค่ะ นอกจากความจุที่เพิ่มขึ้นเยอะมากๆแล้วเนี่ย ขนาดของมันเองก็เล็กลงเรื่อยๆด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ จากที่เคยใหญ่เท่าห้อง ตอนนี้ก็กลายมาเป็นขนาดมาตรฐานที่เราคุ้นเคยกันดี ก็คือ 3.5 นิ้วสำหรับคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ แล้วก็ 2.5 นิ้วสำหรับพวกโน้ตบุ๊ก การที่มีมาตรฐาน form factor แบบนี้นี่สำคัญมากนะครับ มันทำให้ผู้ผลิตหลาย ๆ รายเข้ามาแข่งขันกันได้ ผู้ผลิตคอมพิวเตอร์ก็นำไปใช้ง่ายขึ้น ราคาโดยรวมมันก็ถูกลงเรื่อย ๆ เป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ขับเคลื่อนอุตสาหกรรม PC ให้เติบโตมาได้
สรุปง่ายๆ คือ จากไม่ถึง 5 เมก หนักเป็นตันเมื่อ 60 กว่าปีก่อน ตอนนี้เรามีฮาร์ดดิสก์ 3.5 นิ้วลูกเดียว ความจุ 36 เทราไบต์วางขายแล้ว ราคาต่อความจุก็ลดลงแบบ โอ้โห เทียบกันไม่ได้เลยนะคะ
เป็นการพัฒนาที่น่าทึ่งมากครับ แต่ว่าพอฮาร์ดดิสก์กำลังก้าวหน้าไปเรื่อยๆ เนี่ย มันก็มีคู่แข่งคนสำคัญปรากฏตัวขึ้นมา นั่นก็คือ SSD หรือ Solid State Drive นั่นเองครับ
อ๋อ ใช่เลยค่ะ SSD ความแตกต่างหลักๆ เลยก็คือ Hard Disk เป็นกลไก มีจานหมุน มีหัวอ่านเคลียร์ไปมา แต่ SSD นี่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ล้วนๆ เลย ใช้ชิปหน่วยความจำไม่มีชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถ้าให้เปรียบเทียบกันง่ายๆ จุดเด่นของ SSD ก็คือเรื่องความเร็ว โดยเฉพาะการเข้าถึงข้อมูลแบบสุ่ม หรือ Random Access เนี่ย เร็วกว่า Hard Disk มากๆ แล้วก็ทนทานต่อแรงกระแทกได้ดีกว่าด้วย ส่วน Hard Disk จุดแข็งที่ยังคงอยู่ ก็คือราคาต่อความจุ หรือราคาต่อเทราไบต์เนี่ยยังถูกกว่ามาก อันนี้คือจุดแข็งหลักเลย แล้วก็ปัจจุบันก็ยังทำความจุสูงสุดต่อ Drive ได้มากกว่า แม้ว่า SSD จะไล่ตามมาติด ๆ แล้วก็ตามครับ
ผลกระทบต่อตลาดก็ชัดเจนเลยนะคะ เดี๋ยวนี้คอมส่วนใหญ่ก็ใช้ SSD เป็น drive หลักลง OS ลงโปรแกรมเพื่อให้เครื่องมันเร็วๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ส่วนฮาร์ดดิสก์ก็เหมือนปรับตัวเป็นเน้นตลาดที่ต้องการความจุมหาศาลในราคาที่คุ้มค่าที่สุดแทน
ถูกต้องครับ ตลาดหลักของฮาร์ดดิสก์ในปัจจุบันก็คือกลุ่ม Data Center กับ Cloud Storage ที่เขาใช้เก็บข้อมูลจำนวนมหาศาลมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่ไม่ค่อยได้เข้าถึงบ่อย ๆ ที่เรียกว่า Cold Data หรือระบบสำรองข้อมูล Backup หรือแม้กระทั่งระบบกล้องวงจรปิด พวกนี้ใช้เยอะมาก ไดรฟ์ประเภท Nearline ที่เน้นความจุสูงๆ กับความทนทานเนี่ย กลายเป็นรายได้หลักของผู้ผลิตฮาร์ดดิสก์ไปแล้วครับตอนนี้
แล้วอนาคตล่ะคะ อนาคตของฮาร์ดดิสก์จะเป็นยังไงต่อไป ในเมื่อ SSD ก็พัฒนาเร็วขึ้นเรื่อยๆ ราคาต่อความจุก็เริ่มลดลงมาแล้ว
ตอนนี้การเดิมพันครั้งใหญ่ของผู้ผลิตฮาร์ดดิสก์เลยนะครับ อยู่ที่เทคโนโลยีใหม่ที่เรียกรวมๆว่า EAMR หรือ Energy Assisted Magnetic Recording คือมันเป็นเทคโนโลยีที่จะมาช่วยเอาชนะขีดจำกัดทางฟิสิกส์ในการเขียนข้อมูลลงบนสื่อบันทึกที่มันหนาแน่นมากๆได้ หลักๆมี 2 แนวทางครับ คือ HAMR Heat Assisted อันนี้ใช้เลเซอร์สร้างความร้อนเฉพาะจุดเล็กๆ บนจาน เพื่อช่วยให้เขียนข้อมูลง่ายขึ้น Seagate เป็นผู้นำในการผลักดันเทคโนโลยีนี้อยู่ ตั้งเป้าไปถึง 50 เทราไบต์หรืออาจจะ 100 เทราไบต์ในอนาคตเลย
โอ้100 เทราไบต์แล้วอีกแนวทางล่ะคะ
อีกอันคือ MMR Microwave Assisted อันนี้ใช้คลื่นไมโครเวฟช่วยในการเขียนข้อมูลแทน Toshiba กับ Western Digital เคยพัฒนาเทคโนโลยีนี้ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่า Western Digital จะหันไปให้ความสำคัญกับ HAMR มากขึ้นในระยะยาว โดยรวมแล้วทิศทางของอุตสาหกรรมตอนนี้ ดูจะเอนเอียงไปทาง HAMR มากกว่านะครับ แต่ก็ยังเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็ท้าทายในการผลิตจริงในปริมาณมาก ๆ อยู่
อืม ฟังดูแล้วเหมือนฮาร์ดดิสก์ก็ยังไม่ตายง่ายๆนะคะ
ยังจำเป็นมากครับ เพราะโลกเรายังคงสร้างข้อมูลมหาศาลขึ้นทุกวันจริง ๆ ทั้งจาก Big Data AI Cloud Computing ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องการพื้นที่จัดเก็บข้อมูลที่ราคาถูก และความจุสูงมากๆ Hard Disk จึงปรับบทบาทตัวเองครับ กลายเป็นผู้เล่นสำคัญในตลาดเฉพาะด้านความจุไปแล้ว ดังนั้นมันไม่ใช่เรื่องของ HDD ปะทะ SSD อีกต่อไปแล้วล่ะครับ
เอาไม่ใช่ปะทะกันแล้วเหรอคะ
มันกลายเป็น HDD และ SSD ที่ทำงานร่วมกันมากกว่าครับ
ทำงานร่วมกันหมายถึงยังไงคะ
ถูกต้องครับ ในระบบจัดเก็บข้อมูลสมัยใหม่เนี่ย เขามักจะใช้แนวคิดที่เรียกว่า Tiered Storage หรือการจัดเก็บข้อมูลแบบลำดับชั้น ก็คือใช้ SSD ที่เร็วกว่าสำหรับข้อมูลที่เข้าถึงบ่อยๆ หรือ Hot Data แล้วก็ใช้ Hard Disk ที่ถูกกว่าสำหรับข้อมูลปริมาณมหาศาลที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน หรือ Cold Warm Data เพื่อให้ได้ทั้งประสิทธิภาพแล้วก็ความคุ้มค่านั่นเองครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ น่าสนใจมาก ๆ เลย เป็นการปรับตัวเพื่ออยู่รอด แล้วก็ยังคงมีบทบาทสำคัญต่อไปนะคะ งั้นเราทิ้งท้ายกันด้วยคำถามชวนคิดนิดนึงนะคะว่า อนาคตของฮาร์ดดิสก์ที่ตอนนี้ดูเหมือนจะผูกอยู่กับเทคโนโลยีใหม่อย่าง HMR หรือ MAMR เนี่ย ต้องเดิมพันว่าจะสามารถผลิตได้จริงในวงกว้าง แล้วก็เชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหน เพื่อที่จะรักษาความได้เปรียบในเรื่องต้นทุนต่อความจุ ที่กำลังถูกท้าทายจากการพัฒนาของ SSD อย่างต่อเนื่อง Hard Disk จะยังยืนหยัดในสมรภูมินี้ได้อีกนานแค่ไหน เป็นเรื่องที่น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วยังตื่นอยู่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะคะ
ครับ ถ้ายังไม่ง่วงแสดงว่าเราทำได้ดีพอสมควร
ค่ะ ตอนหน้าเราจะมาชวนคุณเรื่องอะไรอีกต้องรอติดตามนะคะ
ครับ หรือถ้าอยากรู้เรื่องไหนเป็นพิเศษ ก็เสนอแนะกันเข้ามาได้นะครับ
ได้เลยค่ะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ
วิชาการ
ไม่ชวนง่วง